จะเริ่ม test เปิดเครื่องแล้วถ่ายทีละสองเนาะแล้วเราค่อยตัดเอา นี่
เวลาเสียบให้มันดังแกรกด้วยนะคะ
<laughs> อ๋อต้องกดใช่ไหม
ใช่เพราะมันจะเป็นใช่มันจะเป็นล็อกค่ะบางทีบางคนคิดว่าเอ้ยทำไมชาร์จแบตไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันดังแครกด้วย
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อ ก็ใส่ชาร์จข้างหลังให้ดังด้วยนะ
ใช่ค่ะไฟก็จะขึ้น
นี่ไฟขึ้น มาแล้ว
ภาษาตัวเครื่องลูกค้าใช้ไทยอังกฤษคะ
ใช่
ไทยอังกฤษไทยเลยนะคะ
<laughs> อ๋ออ๋อคือให้เลือกแล้วอ๋อ
ภาษาเมนู
โอเคไทยแล้วกัน
ไทยนะคะ
ไทยก่อนไทยก่อน <laughs> สวยอ่ะดูดิ หน้าจอเออเครื่องสวยคนก็สวยเครื่องก็สวยตอนนี้
เครื่องสวยเครื่องสวย
แต่ว่าดูแผ่นเป็นรุ่นใหม่ครับเป็นสีแสงอย่างนี้เลย อืม Acer สวยงามมากเดี๋ยวให้น้องเขาเช็คให้เพราะเราไม่ได้จับ Notebook มานาน มาแล้ว
ตัวนี้มาพร้อมกับ Windows 11 นะคะ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ทั้งแรมแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ค่ะ แรมอัพสูงสุดได้ถึง
ไหน
32 จิกนะคะ
ตัวนี้เป็นรุ่น Acer
ค่ะ Acer Nitro
Nitro อืม
5 ค่ะ ถ้าพูดแบบบ้านๆค่ะ Nitro 5 ก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ สวยงาม เมื่อกี้ส่งรูปไปให้เซียนคอมดูเซียนคอมบอกเหลือๆ <laughs> เซียนคอมบอกเหลือๆเราก็น่าจะโอเคแหละ Banana IT สาขาเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ
ค่ะ
มีโปรอยู่นะครับมาดูได้เลย
มาอุดหนุนได้นะคะ มาหาน้องรุ่งได้เลยค่ะ
<laughs> น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อรุ่งค่ะ
น้องบุ้งนะครับ Banana
รุ่งค่ะใช
IT
่
เซ็นทรัลชลบุรี
เดี๋ยวเบาเสียงให้ค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ยิน
อ๋อไม่เป็นไร <laughs>